พระเอกหนุ่มรูปหล่อล่ำบึกตัวท็อปแนวหน้าแห่งวงการบันเทิงไทย สาวๆหลายๆคนเห็นแล้วถึงกับต้องร้องกรี๊ดถึง ความหล่อของเขาแน่นอนสำหรับสนยุกต์ส่งไพศาลผู้ชายในฝันของสาวๆหลายคนหล่อไม่พอแถมยังเก่งมากๆอีก ด้วยมีผลงานในวงการมากมายให้ทุกคนได้ติดตามตลอดพร้อมยังอวดหุ่นล่ำบึกอวดความหล่อ ผ่านทางโซเชียลให้สาวๆตะลึงอยู่เป็นประจำแถมยังเป็นผู้ชายทาสแมวอีกด้วย ล่าสุดสนยุกต์ส่งไพศาลโพสต์คลิปแกล้งน้องแมวโดยได้พูดไว้ว่าวิธีประหยัดค่าใช้จ่าย และเอามือปิดจมูกน้องแมวแล้วพูดต่อว่ารอให้มันนิ่งลงค่าใช้จ่ายของเราจะลดลงครับแต่ทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่โฟกัสผิดจุด พร้อมคอมเมนต์รัวๆว่าดูน้อนแมวผิดดูพี่สน ถูกแมวขาวและล่ำมากค่ะแต่ตอนนี้เราตายก่อนน้องแมวอยากเป็น แมวอื้อหือแมวขาวล่ำบึกมากโฟกัสตรงไหนก่อนดีเนี่ยคนก็งานดีแมวก็น่ารักเลือกไม่ถูกจริงๆ